โอเคผมกราบสวัสดียามเช้าอีกเช่นเคยนะผมพบกับผมจอนปั่นไปเรื่อยนะผม เช้านี้ผมก็จะมาเล่น lucky neko อีกเช่นเคยนะผม ซึ่งเช้านี้ผมก็จะมาเปิดหัวทุนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะผม โอเคผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควร ลอกเลียนแบบหรือทำตามใดๆทั้งสิ้นนะผม เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเฮฮากันเท่านั้นนะผม ไม่ควรลอกเลียนแบบใดๆทั้งสิ้นนะผม โอเคครับผมก็จะมาเริ่มกันเลยนะผมกับที่ bet สามกันเลยนะผม กับ auto spin สูตรเรียก free spin ของผมเอง กับห้าสิบรอบอีกเช่นเคยนะผม มามันต้องมาแหละ เช้านี้มันต้องเข้าแหละ free spin เนี่ย มา มา ลงมา หน้าสวยแต่ไม่มีลงสักตัว ขอเป็น A อ้าวนั่นแหละ มาสิ มาไหลมายาวๆอ่ะ มา โอ้โห นิ่ง มาขอ turbo mode หน่อยแล้วกัน เผื่อมันจะมา free spin เอ๋ย ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกก็ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะผม เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะผม เพราะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยขนาดแอดก็เป็นหวัด ก็เพิ่งหายมาแล้วก็ไม่อยากกลับไปเป็นอีกแล้วมันทรมานมากเลย เสียงแหบมาก อ้าวมาลุ้นอีกตัวหนึ่งมา มาขอเป็นแซลมอนลงก็ได้มา โอ้โห มาคูณยาวๆแต่ขอแตกหนักๆหน่อยแล้วกัน ช่วงนี้ฝนมันก็ตกด้วยนะผมมันก็ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมก็ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับผม มาเช้านี้มันต้องเข้าหน่อยแต่เมื่อวานนี้ รู้สึกว่าตอนรอบเช้าเมื่อวานก็ free spin มันเข้ารอบเดียวแต่ว่ามันก็แตกนะ แต่ก็แตกนิดเดียว เจอแตกนอกเข้าทีเดียวเท่านั้นแหละปั้ง โหด โหดมาก โอเคครับผมท่านใดที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ช่วงนี้ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอ้าว free spin เข้ามาครับผม มันต้องเข้าแน่นอนแหละมา มามันต้องเข้าแหละมา โอ้โห มันนิ่งเกิน แค่แค่สี่เองเหรอ ขอพูดโหดๆหน่อยดิ โอ้โห คูณแค่หกเองเหรอ มายาวๆหน่อยมา โอ้โห เคไม่เข้า วายไปอยู่ไกลเกิน มาขอแค่ตาเดียวคูณสิบเนี่ย โอ้โห มารอบสุดท้ายเนี่ยมา โอ้ไม่มีครับผมบาทละสามบาทมึง โหดเกินนะสิบสี่บาทเนี่ย มา รุ่นนี้ขอลุ้นแตกนอกเหมือนเดิมดีกว่า อ้าวมาขอแก้ตัวอีกมา มา รอบนี้มันต้องเข้าแหละมา มันต้องเข้าแน่นอนหรอวิอ่ะ ขอปังๆขอโหดๆขอเด็ดๆ อือหือ ไปยาวนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวย โอ้โหก็ถือว่าขึ้นมาเยอะหน่อยนะนิดนึง มาคูณไปยาวๆสิบ ตูม สิบอืมสิบไม่ลงเว้ย นิ่งอีกแล้ว ขอแค่ครั้งเดียวเนี่ยมา น้อยเกิน โอ้ มาครั้งเดียวนี่ สุดๆเลยนี่มากันแหละ เออขอแค่นี้ก็ได้ ค่อยๆขึ้นเบ็ดเอา ก็ถือว่าได้มาไม่เร็วนะกับเบ็ดละสามบาทเนี่ย ลุ้นกันต่อกันดีกว่าครับผมกับ auto spin ยังไม่จบกันนะผม ไปอีกสิบสี่รอบกันครับผม แซลมอนนั่นแหละมาเจโอ้โหขอเป็นเจ มาเจลงโอ้ย แค่เจลงเอาเงย มาโอ้แมวคูณมาชอบชอบ มาอีกมา มา โอ้โห โอ้สวยนะผมเบ็ดละสามบาทกับแมวคูณ น้อยมากอ้าว free spin มัน เข้าดีนะแต่มันไม่แตกให้หนักๆสักที อ๋อแตกหนักๆขอปังโดนๆหน่อยเนี่ย โอ้โหฟ้าร้องด้วยวันนี้สุดจริงๆ พายุเข้าอย่างรุนแรงซะด้วยวันนี้ มาขอโหดๆเนี่ยมานั่นแหละแตกหนักๆหน่อยมา โอ้โห มาขอแตกหนักๆหน่อยมา มาเร็ว ขอหนักๆขอโดนๆมา มา มา เข้าปั้นนะโอ้ยแถวเดียวไม่เข้า มาพัดม่วงอ่ะ นั่นแหละ ไป ไปอีกไหมมา มาลงมามามาอีกมาเอ โอ้โห ถือว่าเริ่มแตกมาแล้วครับผม ถือว่าแตกกันมา มานิดๆหน่อยๆก็เอาครับผมรอบนี้ มา แซลมอน แซลมอนเข้าเดี๋ยวมือเอ้ย มารอบสุดท้ายมาโอ้โหจบกันนะผมว่าถือว่า ได้มาหกร้อยก็ถือว่าได้มาไม่เร็วผม ก็ถือว่าพอใช้ได้นะผม ถ้าเข้ามาอีกก็เป็นดอกปาฏิหาริย์อีกแล้วผม ไม่สุดเกินไปขึ้น bet กันเลยดีกว่าครับผมไปที่ bet ยี่สิบกันเลยไหมครับผม ขอเสี่ยงๆกันเลยครับผมขอหนักๆจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับผมกับ auto spin ที่สามสิบรอบครับผม มา bet ยี่กันเลยครับผม ถ้ารอบเช้ามันจะเข้าแล้วมันก็ต้องเข้าให้สุดแหละ มันต้องมาให้สุดนั่นแหละ นั่นแหละมันต้องมาให้สุดงั้นแหละมา มา มา อืมมาลงมาอีกลงมา ลงมา bet ยี่สิบเน้นแตกนอกก็ได้ครับผมไม่ค่อยเน้นแตกในอ้าว free spin bet ยี่สิบเข้ามาอีกแล้วมา ต้องเข้ามาอย่างนี้สิวะ มาขอให้มันแตกหนักๆหน่อยเนี่ย ขอโหดๆเนี่ยมา bet ยี่สิบเลยนะเว้ย มาเข้าปั้นเนี่ยลงมา มาเข้าปั้นเนี่ย โอ้โห มาขอเข้าปั้นเนี่ยมา โอ้โห มา ขอโหดๆเลยมา bet ยี่สิบนี่มันได้สองร้อยมันก็น้อยเกิน เดี๋ยวว่านะเว้ย มาขอเด่นๆอย่างนั้นแหละมา สวย สวยมาอีก มาอีกพัดม่วงอ่ะ มาพัดม่วงมามันแหละมาแตกมาอีก แตกมาแบบนั้นแหละโอ้โห โอ้สี่พันกว่าว้าว ไม่โคตรสุดอ่ะ โกรธใครมาเปล่าเนี่ย โอ้โหกว่าจะได้มาอย่างนี้มันก็ มันก็หนักหนาสาหัสมารอบสุดท้ายครั้งเดียวนี่ ลงมาสวยๆนี่มาครั้งเดียวนี่มา โอ้โห ได้มาสวยมากครับผมสวยงามจริงๆครับผมห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบครับผม แตกหนักมันโกรธใครมาครับผม ไปจะเข้าอีกก็เป็นเหมือนดอกปาฏิหาริย์อีกแล้วผม อ้าวเข้ามาอีกแล้วผมมา มาให้เข้าต้องเข้าหนักๆมา มา มาเข้ามาอีกมา มาไหลมา มาไหลมาเรื่อยๆมา มาขอเล่นโหดๆหน่อยมา มา มาอีกมา เข้ามาอีกมา มา มามาอีกมา มา มาแตกหนักๆมาอีกดิโอ้โหสวยสวย ก็ไม่ซีเรียสนะผมก็ถือว่าได้มาโหดก็เหลือเกินนะผม มาพูดไปเรื่อยมายาวๆไป ไปไปครับผมอีกสองรอบสุดท้ายครับผม เช้านี้มันสุดจริงๆครับผม มามา มาอีกมา มา มา โอ้โห ไม่ยอมเลิกไม่ยอมลาผม โอ้โหได้มาที่สองพันสี่ครับผม แตกหนักมันโกรธใครมาเนี่ยมาครับผม มาเดี๋ยวว่าเข้าอีกก็ดอกปาฏิหาริย์อีกนะผม โอ้โห โอ้โหสิบเต็มจอ โอ้โห ลงมาอีกก็โหดเกิน มา ขอ นิ่มๆ ไหนเบาๆ ไม่ขอแล้ว free spin พอแล้ว ขอแล้ว free spin โอ้ยังเข้ามาอีกแล้วเหรอ เช้านี้โหดจริงเว้ยเฮ้ย เช้านี้มันโหดว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห เช้านี้ เอาเรื่องเว้ย โอ้โห สุดเกิน โอ้โห หมื่นว่ะ เช้านี้มาโหดว่ะ โอ้โห งงว่ะ เช้านี้มาโหดเกิน มา มา มาโห สุดจัดว่ะ โกรธ โกรธกันเปล่าวะ โอ้โห สุดจริงครับผม แหมมาเช้านี้ โห ไม่คิดว่ามันจะมาหนักขนาดนี้ครับผม สุดยอดจริงๆเลย โอเคครับผม ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อ ให้กำลังใจกันนะครับผม เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ